คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ หากคุณเปิดมาเจอคลิปนี้ แสดงว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณค่ะ เราจะมาเช็คพลังงานกันนะคะ ว่าสิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อย่าลืมพิมพ์รับคำทำนายเพื่อรับพลังบวก อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะคะ เราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะอ่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ยินดีด้วยค่ะ การเงินของคุณมีโอกาสได้เงินก้อน มีโอกาสได้โชคได้ลาภ มีโอกาสได้หยิบจับงานใหม่ๆ เงินใหม่ๆ มีโอกาสได้มิตร ได้อะไรใหม่ๆ เงินก้อนโตกำลังจะมาหาคุณค่ะ คุณจะได้จบจากปัญหาคาราคาซังต่างๆ อุปสรรคต่างๆ กำลังจะหมดไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณจะได้พบกับกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะได้เปลี่ยนงานใหม่หรือได้งานดีๆ ได้ย้ายที่อยู่อาศัยไปอยู่ในสังคมที่ดีขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำอะไรประสบความสำเร็จ สามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้ สำหรับใครที่รับคำทำนายนี้ ให้พิมพ์ว่ารับคำทำนายค่ะ ขอให้คุณโชคดี ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก ค่ะ